รักนี้ ขอคืนไม่ได้ Love Once Lost แนว โรแมนติก ดราม่า ดุเด็ดเผ็ดมัน ตบจูบ ปมอดีต ตัวละครหลัก ฮันจีอา ฮันจีเอ นางเอกสาวสวยฉลาดทะเยอทะยานเคยจนมาก่อนเป็นลูกแม่บ้านแต่สู้ชีวิตจนเป็นผู้บริหารหญิงที่ประสบความสำเร็จ คังมินซอก คังมินเซโอ พระเอกทายาทบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ ใจเย็นสุขุมแต่มีอดีตร้าวรานเรื่องครอบครัว แอบรักจีอามาตั้งแต่มัธยม ยุนฮอเยมี ยุนไฮมิ คู่หมั้นของมินซอกลูกสาวตระกูลเศรษฐีผู้เย่อหยิ่ง จอมวางแผน อีจุนโฮ ลีจุนโฮ เพื่อนสนิทของจีอาหนุ่มอบอุ่นขยันเป็นหมอที่แอบรักจีอาเช่นกัน บทนำ สมัยมัธยมฮันจีอาเคยแอบชอบคังมินซอกเด็กหนุ่มทายาทมหาเศรษฐีที่เรียนห้องเดียวกัน แต่โลกของทั้งคู่ต่างกันเกินไป จีอาโดนกลั่นแกล้งจากลูกคนรวยบ่อยๆ รวมทั้งฮอเยมีซึ่งเป็นแฟนของมินซอกในตอนนั้น วันหนึ่งจีอาถูกใส่ร้ายขโมยเงินมินซอกเงียบไม่ช่วยไม่พูด แม้จะรู้ความจริงจีอาจึงเกลียดเขาและหนีหายไปจากชีวิตทุกคน สิบปีผ่านไป บทที่หนึ่ง กลับมาเพื่อเอาคืน จีอากลับมาเกาหลีในฐานะ ซี อี โอ ของบริษัทแฟชั่นชั้นนำระดับเอเชีย เธอเข้าร่วมงานเจรจาธุรกิจกับบริษัทอสังหาริมทรัพย์ ยักษ์ใหญ่ของคังกรุ๊ป และได้เจอกับคังมินซอกอีกครั้ง จีอา ยิ้มเย็นชา ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งค่ะท่านรองประธาน หวังว่าความจำของคุณจะยังดีพอจำคนที่เคยโดนใส่ร้ายได้อยู่นะคะ มินซอก ตกใจ จีอา เขารู้สึกผิดทันทีแววตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด จีอา วางแผนจะตีสนิทและทำลายเขาให้ได้เพราะยังฝังใจในอดีต บทที่สอง รักหรือแค้น จีอา เริ่มเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของมินซอก ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวจนยุนฮอเยมีเริ่มสงสัยและไม่พอใจบีบให้ จีอา ออกจากโปรเจกต์ ฮอเยมี เธอไม่เหมาะกับโลกของเราอย่าคิดจะปีนขึ้นมาเลย ที่เธอเคยเป็นแค่ลูกแม่บ้านอย่าลืมตัว จีอา ตบหน้าฉาด คนที่ควรจำไว้ว่าอย่าประมาทใคร คือเธอต่างหาก จีอา เริ่มแผนดึงมินซอกกลับมาใกล้ชิดตัวเอง ทั้งการเดินทางธุรกิจด้วยกันในต่างประเทศ ฉากโรแมนติกเริ่มเกิดขึ้น คืนหนึ่ง มินซอก มองตาเธอ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ฉันจะยืนข้างเธอในวันนั้น จีอา แต่เราย้อนเวลาไม่ได้ แล้วเธอก็จูบเขาก่อน แล้วเดินจากไปเหมือนต้องการควบคุมเกมนี้ บทที่ สาม ความจริงที่เจ็บกว่า จุนโฮ เพื่อนสนิท จี อาร์ ซึ่งแอบรักเธอมาโดยตลอดเริ่มออกตัวแรง จุนโฮ ฉันจะอยู่ข้างเธอไม่เหมือนเขา แต่ในขณะเดียวกันมินซอกก็เริ่มเผยความจริงว่าในวันนั้น เขาถูกพ่อบังคับให้ไม่ยุ่งกับเรื่องของคนใช้ มิฉะนั้นจะถูกตัดออกจากมรดก จี อาร์ เริ่มลังเลระหว่างการแก้แค้นกับหัวใจที่กำลังเต้นแรงอีกครั้ง บทที่ สี่ ตบแล้วจูบ ฮอเยมีจับได้ว่ามินซอกกับ จี อาร์ เริ่มรักกัน จึงจ้างนักข่าวปล่อยข่าวเสียหายของ จี อาร์ และใส่ร้ายว่าเธอนอนกับผู้บริหารเพื่อไต่เต้า จี อาร์ ถูกตบหน้ากลางงานเลี้ยงแต่เธอก็ตบกลับและเดินไปหาไม้กลางเวที จี อาร์ ฉันอาจเกิดมาต่ำแต่วันนี้ฉันมายืนที่นี่ด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งใคร เสียงปรบมือดังกึกก้องมินซอกเดินขึ้นเวทีกอด จี อาร์ ไว้กลางสายตาทุกคน มินซอก เธอไม่จำเป็นต้องสู้คนเดียวอีกต่อไป แล้วเขาก็จูบเธอกลางงาน บทส่งท้าย รักแท้ไม่เคยสาย หลังจากเหตุการณ์นั้นฮอเยมีถูกเปิดโปงว่าเป็นผู้ปล่อยข่าวเท็จ ถูกตัดขาดจากตระกูล จี อาร์ ตัดสินใจพักงานและกลับไปใช้ชีวิตเรียบง่ายมินซอกตามไปใช้ชีวิตกับเธออย่างเงียบๆ วันหนึ่งใต้ต้นซากุระ มินซอก ขอฉันเริ่มต้นใหม่กับเธอโดยไม่มีอดีตมาบดบัง จี อาร์ น้ำตาคลอ ถ้าเธอพร้อมจะลืมฉันก็พร้อมจะให้อภัย จบด้วยฉากแต่งงานริมทะเลที่ทั้งคู่สวมชุดขาวเดินจับมือกันท่ามกลางแสงอาทิตย์อุ่น และเสียงคลื่นเบาๆ จบบริบูรณ์ รักแท้แม้ผ่านความเจ็บปวดก็ยังคงงดงาม